Know it can be frustrating that it couldn't be the two.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Energy for Dummies นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องของประเภทอินเวอร์เตอร์นะ ในระบบของ solar cell เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ระบบหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือระบบ on grid ระบบ hybrid แล้วก็ off grid นะครับ แต่ละระบบเนี่ยมันจะมีการใช้อินเวอร์เตอร์ต่างกันหมด ในคลิปนี้เนี่ยผมขอไม่พูดเรื่องของระบบ hybrid นะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นการปนกันของระบบ on grid แล้วก็ระบบ off grid นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีความเข้าใจยากกว่านะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกดีกว่านะครับทีนี้เดี๋ยวผมเริ่มต้นจากระบบ on grid ก่อนนะครับ ระบบ on grid เนี่ยอินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับระบบนี้เนี่ยเรามักจะเรียกว่า grid tie inverter นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เราได้ยินกันค่อนข้างจะเยอะมากที่สุดนะ มันก็คืออินเวอร์เตอร์ที่เราใช้ติดโซลาร์เซลล์ตามหลังคาบ้านทั่วๆไปนะครับ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ประเภทนี้เนี่ยจะแยกย่อยออกไปอีกนะ เป็นพวก low volt high volt นะครับ เป็น micro inverter string inverter หรือว่า central inverter นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะขอไม่อธิบายนะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างยาวไปแล้วก็ค่อนข้างลึกไปนะครับ แต่พูดง่ายๆว่าสำหรับการติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเนี่ยเราจะมักจะนิยมใช้ string inverter นะครับ เป็นระบบ high volt นะครับอินเวอร์เตอร์ประเภท grid tie inverter เนี่ยหรือว่า on grid inverter เนี่ย key สำคัญมันคือการที่เราติดอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะขนานไฟนะครับ ขนานเนี่ยความหมายของการขนานเนี่ยก็คือไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ผ่านตัวมันเลยนะครับ อารมณ์แบบเป็นระบบเสริมนะครับ แต่ว่าเรามักจะได้ยินว่าอินเวอร์เตอร์ประเภทนี้เนี่ยมันจะทำงานไม่ได้ตอนไฟฟ้าดับเนาะเหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะตรวจหาความถี่กับแรงดันของไฟฟ้าที่มาจากการไฟฟ้านะครับเป็นค่าอ้างอิงนะครับ มันจะทำการปรับแรงดันปรับความถี่ไฟเนี่ยแล้วก็สร้างไฟฟ้าเนี่ยให้มีความสอดคล้องกับไฟที่มาจากการไฟฟ้าเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีไฟมาจากการไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่มีตัวอ้างอิง มันก็สร้างไฟไม่ได้นะครับ ถ้าเราเอา off grid inverter หรือว่า inverter สำหรับระบบที่ไม่ได้ต่อการไฟฟ้าเนี่ยไปต่อขนานเหมือนกับ inverter on grid ทั่วๆไปเนี่ยสิ่งที่เกิดคือมันไม่ได้ปรับค่าแรงดันค่าความถี่ให้สอดคล้องกับไฟจากการไฟฟ้าเนาะสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คืออาจจะเกิดไฟไหลย้อนกลับมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับอาจจะทำให้อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นเนี่ยไฟไหม้ไปเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ควรทำมากๆนะหรือว่าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าอินเวอร์เตอร์ off grid เนี่ยไม่สามารถเอาไปต่อขนานกับการไฟฟ้าได้ ไม่สามารถจะใช้พร้อมกันได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้อินเวอร์เตอร์ off grid เนี่ยก็คือเราต้องต่อลายแยกไปเลยนะไม่เกี่ยวข้องกับไฟที่เราใช้กับการไฟฟ้าไปเลย แต่การที่เราทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราใช้อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์อย่างนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องไฟฟ้าได้ไม่เกินนี้นะถ้าเราใช้เกินนี้อินเวอร์เตอร์มันก็จะทริปไปนะครับอาจจะเสียหายก็ได้ หรือว่าอาจจะแค่ทริปก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะเราก็ควรจะติดเบรกเกอร์เนี่ยฝั่ง AC ให้มันต่ำกว่าอินเวอร์เตอร์ที่มันรับได้นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์ off grid เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นอีก 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ประเภท switching นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ประเภทหม้อแปลง toroid นะครับ แบบ switching เนี่ยก็มันก็จะมีแบ่งออกไปอีกเป็น pure sine wave เป็น modified sine wave นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยผมแนะนำว่าเราให้เลือกเป็น pure sine wave นะครับ เพราะจะไม่มีปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่น พวกมอเตอร์ หรือว่าเป็น อิเล็กทรอนิกส์จ๋าๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใช้เป็น modified sine wave เนี่ยก็อาจจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนั้นเนี่ยเสียเร็วได้นะซึ่งความแตกต่างระหว่าง inverter switching กับหม้อแปลงเนี่ยคืออะไรนะครับประเภท switching เนี่ยราคามันถูกกว่านะแล้วก็น้ำหนักเบากว่านะครับถ้าเกิดเราไปมองหน้าตาของมันอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะแยกมันไม่ออกนะระหว่างหม้อแปลง 2 ประเภทนี้นะครับแต่ว่าหม้อแปลงส่วนมากถ้าเกิดราคามันไม่ได้แพงมากอย่าง 3-4 พันไม่เกิน 3-4 พันเนี่ยส่วนมากจะเป็น switching ซะส่วนมากนะครับอินเวอร์เตอร์ประเภทหม้อแปลง toroid เนี่ยมันก็มีข้อดีเช่นกันนะคือมันสามารถจะรับกระแสที่มีการกระชากสูงๆได้ อย่างเช่นพวก induction load ต่างๆนะครับพวกแอร์หรือว่าพวกมอเตอร์ต่างๆ พวกปั๊มต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ประเภท switching เนี่ยแล้วมีการกระชากกระแสแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้อินเวอร์เตอร์อันนั้นเนี่ยพังไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอินเวอร์เตอร์ประเภท switching เนี่ยก็ไม่ควรนำไปใช้กับพวกปั๊มน้ำหรือว่าแอร์ตัวใหญ่ๆนะครับพวกที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทมอเตอร์นะครับเพราะว่าเนื่องจากเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยเวลาตอนสตาร์ทเนี่ยมันจะใช้กระแสสูงมากเนาะซึ่งมันจะทำให้อินเวอร์เตอร์ประเภท switching เนี่ยพังเร็วมากนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เราเผื่อขนาดของอินเวอร์เตอร์เนี่ยไปถึง 3-5 เท่านะครับส่วนสำหรับระบบไฮบริดเนาะสำหรับใครที่อยากใช้ทั้ง on grid ด้วย แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องของความคุ้มค่ามากนะครับอยากจะใช้แบตด้วยอย่างนี้เราก็สามารถที่จะใช้ระบบไฮบริดได้นะครับซึ่งคนส่วนมากเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับเพราะว่ามันก็คือการเอาอินเวอร์เตอร์ on grid กับอินเวอร์เตอร์ off grid เนี่ยมาผสมกันนะครับพูดง่ายๆคือเหมือนกับเราติด 2 ระบบอะแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีความยุ่งยากคือเราต้องมานั่งแยกโหลดนะครับเป็นลายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไว้ backup นะครับก็คือห้ามต่อ grid ถ้าส่วนตัวผมเลยเนี่ยถ้าบ้านไหนที่มีไฟฟ้าจากการไฟฟ้าใช้อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ระบบ on grid ไปเลยนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอย่างประเทศเราเนี่ยไฟฟ้ามันไม่ได้ดับบ่อยนะครับมันมีกฎหมายเรื่องของการไฟฟ้าอีกนะครับก็คือแบบใน 1 ปีเนี่ยห้ามไฟดับเกินกี่นาทีแบบนี้นะครับมันจะมีกฎหมายพวกนี้อยู่เนาะก็เลยทำให้บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟดับเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยที่มีไฟฟ้าเข้าไม่ถึงจริงๆเนี่ยและต้องการใช้กับโหลดทั้งบ้านเนี่ยอันนี้อาจจะแนะนำว่าใช้อินเวอร์เตอร์ประเภท off grid นะครับก็คือเป็นประเภทอินเวอร์เตอร์ off grid แบบเป็นหม้อแปลง toroid นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้แค่แบบโหลดเล็กๆนะครับอย่างเช่นแบบพวกบ้านสวนทั่วไปนะเราสามารถที่จะใช้เป็นระบบ off grid เป็นแบบ switching ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าเยอะนะครับสำหรับระบบไฮบริดเนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมใช้กับในต่างประเทศนะครับเนื่องจากว่าต่างประเทศเนี่ยประเทศเขาค่อนข้างจะใหญ่ประชากรคนเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับมันก็เลยทำให้คนเนี่ยอยู่กระจายไปในที่ต่างๆเนาะอย่างเช่นประเทศอเมริกาเนี่ยคนแค่ประมาณ 200 ล้านคน แต่ว่าพื้นที่เขาเนี่ยใหญ่มากนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าดับบ่อยตามพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งปัญหาไฟฟ้าดับเนี่ยอินเวอร์เตอร์ประเภทไฮบริดก็มีความน่าใช้นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือใช้กับที่ที่ต้องการความเสถียรของไฟฟ้าเนี่ยสูงมากๆนะครับอย่างเช่นพวกโรงพยาบาลก็มีความน่าสนใจที่จะใช้ระบบไฮบริดนะครับไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของระบบไฮบริดแบบเต็มๆให้เพื่อนๆฟังกันเนาะยังไงก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเนื้อหาดีๆบทความใหม่ๆที่เว็บ energyfordummy.com ด้วยนะครับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ